เราจะมาลองตู้ชาร์จ Huawei กันนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ Ultra Fast Charge ซึ่งเอาจริง ๆ ตู้ตัวนี้มันรองรับความเร็วถึง 600 กิโลวัตต์ แต่ว่าตรงที่เรามาเนี่ยเขาปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ 500 แล้วผมบอกก่อนว่าไอ้ตู้เนี้ยมันมีความเจ๋งตรงที่เขารองรับรถทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็คือ ได้กำลังไฟตั้งแต่แบบโวลต์ต่ำๆได้จนถึง 1,000 โวลต์ หมายความว่าถ้าคุณขับอย่างเทสลาอย่างผมเงี้ยที่เป็นแบต 400 โวลต์คุณก็ชาร์จเร็วได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณขับรถรุ่นใหม่อย่างพวกเบนซ์พวกรถ Mercedes-Benz รถ BM อะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบตตัวใหม่ 800 โวลต์น่ะก็ชาร์จได้เร็ว ซึ่งตู้นี้เท่าที่ผมลองดูชาร์จง่ายมาก คือจอใหญ่ แล้วก็เราสามารถสแกนชาร์จได้เลย อันเนี้ยผมสแกน แล้วก็กดยืนยันนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จเสียบชาร์จ อย่างแรกเลยนะ ตู้ชาร์จผมขอแบบง่ายๆ ระบบไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมกดเริ่มชาร์จปุ๊บ เรียบร้อยชาร์จแล้ว อย่างแรกที่ชาร์จที่ดีควรต้องง่ายไม่ต้องยุ่งยาก แล้วเดี๋ยวลองดูกำลังไฟกัน ตอนนี้รถผมแบตค่อนข้างเยอะ 80% ลองดูว่าเข้าเท่าไหร่กัน เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือรถรุ่นเก่าหรือรถรุ่นใหม่เนี่ยมันรองรับได้ทั้งหมด อย่างตอนนี้ขนาดแบตรถผม 80%นะกำลังไฟเข้า 40 กว่า แบตรถผมเป็น 800 โวลต์ ตู้นี้รองรับตั้งแต่ 200 โวลต์จนถึง 1,000 โวลต์ คือรองรับอนาคตได้อะคุณลองดูเอาแล้วกันครับแบต 80% เข้า 45 ถ้าใครเคยใช้รถไฟฟ้าจะรู้ว่าตอนแบต 80 มันจะช้ามาก นี่ 118 แอมป์ 120 แอมป์แล้ว เกือบ 50 กิโลวัตต์ นี่ถ้าสมมุติรถผมแบบว่าแบตเหลือไม่ถึง 10% เข้าเต็มรถ 250 แน่นอน ก็คือเหมือนตัว Tesla Supercharge เลย ก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มขยายใครที่แบบว่ามีรถไฟฟ้า น่าจะเป็นข่าวดี เดี๋ยวนี้ชาร์จเร็ว ซื้อกาแฟ 10 นาทีขับต่อได้เลย นี่เลยผมชาร์จไปประมาณ 8 นาที หมดไป 57 บาท ได้มา 7 หน่วยกว่า ถือว่าเร็วมาก